ครับเจอเลยครับเลยมา,ากกเคร,รื่องเพยงยี่ห้อยังมาจากประเทศยังประเทศแถมดับเบิ้ลแถมเงื่อนดับเพิงแม่มเ,เมด็เเเดเว้ยเครื่องเสียงแถมเครื่องดับเพิงโอ้ยเดี๋ยวลงต่อราคาดู<ม>พี่ เครื่องเสียงแถมเพื่อนเออเพลิงเหรอเท่าไหร่หมื่นห้าหมื่นห้าปาดโทต่อคำหนึ่งได้ไหมได้นะพันห้าได้ไหมพี่ไอ้ยังไงตีนไปเดี๋ยวกู้ดีพอกินข้าวหรือยังยังยังเหรอโอ้โหจะไปล้มเหรอเดี๋ยวขอโทษนะพี่นะเออไม่เป็นไรน้อนยังเดี๋ยวไม่รักกันแล้วเดี๋ยวลำโพงเนี่ยแถมเพื่อนเเพลิงเนี่ยผมถามจริงนะ ลำโพงแถมเครื่องเพลิงเนี่ยเปิดลำโพงไปลุ้นไปใช่ไหม่าไ,ไฟไหมตอนไหนเอ,ไเอาเครื่องเพลิงไปจีบทีเล่นั่นพี่อย่าไปขายชาติหน้ายขายแล้วกันนะไปแล้ว